คุณเคยสงสัยไหมว่าบุคคลที่เปลี่ยนโลกใบนี้อย่างพระเยซูอา เคยมีตัวตนจริงหรือไม่ ทุกคนรู้จักพระองค์ในฐานะพระเยซูผู้ฟื้นคืนชีพ แต่ถ้าเราลองถอดหน้ากากความเชื่อแล้ว มองผ่านสายตาประวัติศาสตร์ล่ะ จะพบว่ามีหลักฐานทางโบราณคดี หลักฐานของนักประวัติศาสตร์ชาวยิวและโรมัน ที่ยืนยันว่าพระองค์ไม่ใช่ตำนานได้ จากเบธเลเฮมถึงนาซาเรต การเดินทางของพระเยซูอา เต็มไปด้วยเรื่องราวที่จับต้องได้ และเหตุการณ์ที่มีผลกระทบต่อผู้คนจริง ๆ การตายบนไม้กางเขนและการฟื้นคืนชีพของพระองค์ กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้โลกทั้งใบต้องจดจำ และนี่คือเรื่องราวที่จะพาคุณไปสำรวจความจริงของพระเยซูอา ข้อ 1 บันทึกของโจเซฟุส ถือเป็นหนึ่งในหลักฐานประวัติศาสตร์ภายนอกพระคัมภีร์ที่ชัดเจนที่สุดในการยืนยันว่าพระเยซูอาเป็นบุคคลจริง โจเซฟุสเป็นนักประวัติศาสตร์ชาวยิวที่เกิดในปีคศ 37 และเสียชีวิตราวคศ 100 ในผลงาน Antiquities of the Jews เขาได้บันทึกเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญและบุคคลที่มีอิทธิพลในประวัติศาสตร์ชาวยิว รวมถึงการกล่าวถึงเยซูผู้ทรงปัญญา ผู้ทำสิ่งอัศจรรย์และดึงดูดผู้ติดตามจำนวนมาก เขาอธิบายว่าพระเยซูอาเป็นบุคคลที่กระทำสิ่งดีงามต่อมนุษย์ และมีผู้ติดตามจำนวนมาก ซึ่งแม้จะถูกเจ้าหน้าที่ศาสนายิว และปกครองโรมันจับกุมและตัดสินประหารชีวิตโดยปอนติอุสปิลาตุส แต่ผลกระทบของพระองค์ยังคงอยู่ ข้อมูลของโจเซฟุสยังกล่าวถึงยอห์นผู้รับบัพติศมา และวิธีที่การสอนของเยซูมีผลกระทบต่อผู้คนรอบตัว การที่นักประวัติศาสตร์ชาวยิวที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนพูดถึงพระเยซูอาอย่างชัดเจน ถือเป็นหลักฐานสำคัญว่าพระองค์มีตัวตนจริง แม้ว่าภายหลังจะมีการแก้ไขข้อความบางส่วนโดยนักเขียนคริสเตียน แต่ส่วนใหญ่ของข้อความเดิมที่โจเซฟุสบันทึกยังคงแสดงให้เห็นถึงตัวตนและการกระทำของพระเยซูอาอย่างตรงไปตรงมา นอกจากนี้บันทึกของโจเซฟุสยังช่วยให้เราเห็นภาพสังคมและการเมืองของชาวยิวในยุคศตวรรษที่ 1 ซึ่งสอดคล้องกับรายละเอียดในพระคัมภีร์ใหม่ การที่เยซูมีผู้ติดตามจำนวนมาก และถูกผู้นำศาสนายิวมองว่าเป็นภัยต่ออำนาจ แสดงให้เห็นว่าพระองค์ไม่ได้เป็นเพียงตัวละครสมมุติ แต่เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อเหตุการณ์และความเชื่อของผู้คนถึงจริง การกล่าวถึงการตรึงกางเขนของพระองค์โดยปอนติอุสปิลาตุส ยังช่วยยืนยันความถูกต้องของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่พระคัมภีร์ระบุ ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้บันทึกของโจเซฟุส เป็นข้อพิสูจน์ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่ง ว่าพระเยซูอาเป็นบุคคลจริง ที่มีตัวตนอยู่จริงบนโลก และการกระทำของพระองค์ได้ทิ้งร่องรอยที่จับต้องได้ในสังคมยุคนั้นและต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน ข้อ 2 บันทึกของทาซิตัส นักประวัติศาสตร์โรมันชื่อดังในศตวรรษที่ 1 ถึง 2 ถือเป็นอีกหนึ่งหลักฐานภายนอกพระคัมภีร์ที่สำคัญมาก ในการยืนยันว่าพระเยซูอามีตัวตนจริง ทาซิตัสเขียนในผลงานที่ชื่อ Annals ซึ่งบันทึกเหตุการณ์สำคัญของจักรวรรดิโรมัน และการปกครองของจักรพรรดิโรมันต่าง ในผลงานนี้เขากล่าวถึงเหตุการณ์ไฟไหม้กรุงโรมครั้งใหญ่ในปีคศ 64 ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิเนโร แล้วระบุว่าคริสเตียนเป็นกลุ่มที่ถูกกล่าวหาโดยจักรพรรดิว่าเป็นต้นเหตุของไฟไหม้ ทาซิตัสเขียนอย่างชัดเจนว่าคริสเตียนเหล่านี้เป็นผู้ติดตามของคริสตุสหรือพระเยซูอา ซึ่งถูกตัดสินประหารชีวิตโดยปอนติอุสปิลาตุสในสมัยจักรพรรดิทิบิริอุส สิ่งที่ทำให้บันทึกของทาซิตัสสำคัญคือ เขาเป็นนักประวัติศาสตร์โรมันที่ไม่ใช่คริสเตียน ดังนั้นข้อความของเขาจึงไม่มีแรงจูงใจทางศาสนาที่จะกล่าวอ้างความมีตัวตนของเยซูอา ทาซิทัสเน้นย้ำว่าพระเยซูอาถูกประหาร และว่าผู้ติดตามของพระองค์ยังคงมีอยู่และแพร่กระจายไป แม้หลังจากการตายของพระองค์ ซึ่งสอดคล้องกับหลักฐานในพระคัมภีร์ที่ว่าศาสนาคริสต์เริ่มแพร่หลาย แม้ในยุคที่มีการกดขี่ บันทึกของทาซิตัสยังให้บริบททางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ เกี่ยวกับสภาพสังคมและการเมืองในจักรวรรดิโรมัน ซึ่งช่วยยืนยันว่าการประหารพระเยซูอาเป็นเรื่องจริง และสอดคล้องกับหลักฐานอื่น ๆ การกล่าวถึงคริสตุสและผู้ติดตามของพระองค์ในเอกสารโรมันที่เป็นกลางนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าพระองค์มีตัวตน และเหตุการณ์ที่พระคัมภีร์ระบุไม่ได้ถูกแต่งขึ้นมาเพียงอย่างเดียว นี่จึงเป็นข้อพิสูจน์สำคัญข้อที่ 2 ที่ยืนยันว่าพระเยซูอาเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริง และเป็นจุดเริ่มต้นของอิทธิพลทางศาสนาและสังคมที่ยาวมาจนถึงปัจจุบัน
ข้อ 3 บันทึกของซูเอโตเนียส นักประวัติศาสตร์โรมันอีกคนหนึ่ง ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่ 1 ถึงต้นศตวรรษที่ 2 ก็ถือเป็นหลักฐานสำคัญยืนยันว่าพระเยชูอามีตัวตนจริงหรือเปล่า ซูเอโตเนียสเขียนในผลงานชื่อ The Lives of the Caesars ซึ่งเป็นชีวประวัติของจักรพรรดิโรมันหลายพระองค์ และในตอนที่กล่าวถึงจักรพรรดิคลอดิส เขากล่าวถึงการก่อความวุ่นวายของชาวยิวในกรุงโรม โดยคริสตัส ซึ่งนักวิชาการส่วนใหญ่ตีความว่าเป็นการอ้างถึงพระเยชูอา ข้อความของซูเอโตเนียสไม่ได้กล่าวถึงรายละเอียดทางศาสนา แต่ยืนยันว่ามีบุคคลชื่อคริสตัสหรือไครสตัสที่เป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งและเหตุการณ์ทางสังคมในกรุงโรม นี่แสดงให้เห็นว่าพระเยชูอาไม่ใช่เพียงตัวละครทางศาสนา แต่เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อสังคมจริง ๆ แม้ในต่างประเทศ การกล่าวถึงนี้เกิดขึ้นจากมุมมองของนักประวัติศาสตร์โรมัน ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความเชื่อคริสต์จึงมีความเป็นกลางและน่าเชื่อถือสูง นอกจากนี้ข้อความของซูเอโตเนียสยังช่วยสนับสนุนหลักฐานจากโจเซฟุสและทาซิตรุส เพราะยืนยันว่าพระเยชูอามีผลกระทบต่อผู้คนและสังคมในระดับที่ทำให้เกิดความวุ่นวายในกรุงโรม การปรากฏชื่อในเอกสารโรมันหลายฉบับ สะท้อนว่าพระองค์เป็นบุคคลจริง ไม่ใช่เรื่องแต่งหรือสัญลักษณ์ทางศาสนาเพียงอย่างเดียว
นี่จึงเป็นข้อพิสูจน์ข้อที่ 3 ที่สำคัญ ซึ่งรวมกับข้อ 1 และข้อ 2 ยืนยันว่าพระเยชูอาเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริง และการกระทำของพระองค์ส่งผลต่อประวัติศาสตร์ทั้งในแคว้นยูเดีย และจักรวรรดิโรมัน ข้อ 4 เอกสารโบราณและหลักฐานบริบทของชาวยิวยุคศตวรรษที่ 1 แม้เอกสารเหล่านี้จะไม่ได้กล่าวชื่อพระเยชูอาโดยตรง แต่ช่วยยืนยันว่าพระองค์เกิดและเติบโตในสภาพแวดล้อมที่มีอยู่จริง โดยมีการอ้างถึงส่วนใหญ่ว่าคำสอน ขนบธรรมเนียม และประเพณีของชาวยิวในแคว้นกาลิลีและยูเดีย ถูกบันทึกไว้ในเอกสาร เช่น Dead Sea Scrolls และงานเขียนของนักปราชญ์ชาวยิวหลายคน ข้อมูลเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงชีวิตประจำวัน ความเชื่อทางศาสนา และโครงสร้างสังคมที่สอดคล้องกับเรื่องราวในพระคัมภีร์ใหม่ การที่พระยาชูอาเกิดในเบธเลเฮม และเติบโตที่นาซาเรตตรงกับบริบทของสังคมชาวยิวยุคนั้นทำให้มีความเป็นไปได้สูงว่าพระองค์เป็นบุคคลจริง เอกสารเหล่านี้ยังช่วยยืนยันถึงการดำรงชีวิตแบบชาวยิวธรรมดา เช่น การไปธรรมศาลา การถือปฏิบัติตามประเพณี และความสัมพันธ์กับครอบครัวและชุมชน การศึกษาบริบทนี้ช่วยให้เราเข้าใจว่า เรื่องราวของพระเยซูอาไม่ได้เกิดขึ้นในอากาศ แต่เกิดขึ้นในโลกจริงที่มีผู้คน กฎหมาย และขนบธรรมเนียมที่เฉพาะตัว นอกจากนี้เอกสารโบราณเหล่านี้ยังช่วยให้เรามองเห็นความเป็นไปได้ทางประวัติศาสตร์ของเหตุการณ์ต่างๆ เช่น การเทศนาของพระเยชูอา การรักษาผู้ป่วย และความสัมพันธ์กับผู้ติดตาม การที่เรื่องราวในพระคัมภีร์สอดคล้องกับบริบททางประวัติศาสตร์และโบราณคดี จึงเป็นข้อพิสูจน์ที่สนับสนุนว่าพระเยชูอาเป็นบุคคลจริง ไม่ใช่ตัวละครสมมุติเพียงอย่างเดียว นี่จึงเป็นข้อพิสูจน์ข้อที่ 3 ที่สำคัญ และรวมกับข้อก่อนหน้า ช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าพระเยชูอามีตัวตนจริง มีชีวิตและกระทำสิ่งต่างๆ ในโลกแห่งความเป็นจริง และเรื่องราวของพระองค์มีรากฐานทางประวัติศาสตร์และสังคมที่จับต้องได้ ข้อ 5 หลักฐานจากพระคัมภีร์ฉบับคริสต์ยุคแรก หรือ New Testament Writings ถือเป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์สำคัญที่ยืนยันว่าพระเยชูอาเป็นบุคคลจริง จดหมายของเปาโล หรือ Pauline Epistles ถูกเขียนในช่วง 20-30 ปีหลังพระเยชูอาประสูติและถือเป็นเอกสารที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับพระองค์ แม้เปาโลจะไม่เคยพบพระเยชูอาตอนพระองค์มีชีวิตอยู่ แต่เขาอ้างถึงการพบกับพระเยชูอาหลังพื้นคืนพระชน ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีผู้ติดตามพระองค์จริง และว่าพระองค์เคยมีชีวิตอยู่ นอกจากนี้บันทึกของนักบุญมาระโก มัทเทว ลูกา และยอห์นแม้จะถูกเขียนในภายหลัง แต่ก็สอดคล้องกันในหลายรายละเอียดเกี่ยวกับชีวิต และคำสอนของพระเยชูอา เรื่องราวการเทศนา การรักษาผู้ป่วย การทำปาฏิหาริย์และแม้กระทั่งเหตุการณ์การตรึงกางเขน ถูกระบุซ้ำในเอกสารหลายฉบับ ซึ่งเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามีบุคคลที่เป็นศูนย์กลางของเหตุการณ์เหล่านี้จริง
ความใกล้ชิดของเวลาที่บันทึกเหล่านี้ถูกเขียนขึ้นกับเหตุการณ์จริงทำให้เป็นข้อพิสูจน์ทางประวัติศาสตร์ที่แข็งแรง การที่เอกสารถูกแพร่หลายไปในชุมชนต่างๆ และมีการยืนยันโดยผู้ติดตามหลายคน ช่วยยืนยันว่าพระเยชูอาไม่ใช่เรื่องแต่ง แต่เป็นบุคคลจริงเรื่อง นอกจากนี้การที่เปาโลและผู้เขียนพระคัมภีร์ฉบับคริสตยุคแรกอื่นๆ พูดถึงเหตุการณ์และบุคคลที่สามารถตรวจสอบได้ทางประวัติศาสตร์ เช่นปอนติอุสปิลาทุส และสถานที่ในยูเดีย แสดงให้เห็นว่าพระเยซูอาเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริง และเหตุการณ์ในชีวิตพระองค์เกิดขึ้นในบริบทของโลกจริงหรือเปล่า นี่จึงเป็นข้อพิสูจน์ข้อที่ 5 ซึ่งร่วมกับข้อก่อนหน้าทำให้เห็นชัดเจนว่าพระเยซูอาเป็นบุคคลจริง มีชีวิตอยู่ และสร้างอิทธิพลต่อผู้คนจริง ๆ ทั้งทางศาสนา สังคม และประวัติศาสตร์ ข้อ 6 จำนวนผู้ติดตามและการขยายตัวของศาสนาคริสต์ยุคแรก ถือเป็นข้อพิสูจน์ทางอ้อมที่ชัดเจนว่า พระเยซูอาเป็นบุคคลจริง หากพระเยซูอาเป็นเพียงตัวละครสมมุติหรือเรื่องแต่ง การเกิดศาสนาที่แพร่หลายอย่างรวดเร็วในยุคศตวรรษแรกคงเป็นไปได้ยาก ผู้คนจำนวนมากในยุคนั้นยืนยันว่าพระองค์มีตัวตนจริง ด้วยการติดตามและยอมรับคำสอนของพระองค์ ทั้งในยูเดีย กาลิลี และแม้แต่ในจักรวรรดิโรมัน ผู้ติดตามเหล่านี้ไม่ได้เพียงเชื่อเรื่องทางศาสนา แต่ยังยืนยันว่าได้เห็นการกระทำของพระเยซูอา เช่นการเทศนา การทำปาฏิหาริย์ การรักษาผู้ป่วย และเห็นการสำคัญอย่างการตรึงกางเขน การที่พวกเขายอมรับความเสี่ยงต่อชีวิต เพื่อเผยแพร่คำสอนของพระองค์ แสดงให้เห็นถึงความจริงของตัวบุคคลและผลกระทบของพระองค์ที่จับต้องได้ การขยายตัวของศาสนาคริสต์ในยุคแรกยังสะท้อนถึงความเป็นจริงทางสังคมและการเมือง ผู้ติดตามแพร่ขยายไปตามเมืองต่างๆ ทั้งในแคว้นยูเดียและจักรวรรดิโรมัน แม้จะมีการกดขี่และการประหารชีวิต การยืนยันเรื่องนี้จากแหล่งต่างๆทำให้เรามั่นใจได้ว่าพระเยซูอาไม่ใช่เรื่องแต่ง แต่เป็นบุคคลที่ผู้คนจริง ๆ เคยพบเจอและติดตาม นอกจากนี้การที่ผู้คนจำนวนมากยึดมั่นคำสอนและชีวิตของพระเยซูอาอาจถือเป็นหลักฐานทางสังคม และจิตวิทยาที่ชัดเจน ว่าพระองค์เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อผู้คนรอบตัวอย่างแท้จริง การที่ศาสนาคริสต์ขยายตัวอย่างรวดเร็วในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย ทั้งการกดขี่และความเสี่ยงต่อชีวิต จึงมีข้อพิสูจน์สำคัญทางอ้อมว่าพระเยซูอามีตัวตน และกระทำสิ่งที่สร้างแรงดึงดูดต่อผู้คนจริง นี่คือข้อพิสูจน์ข้อที่ 6 ที่ชัดเจนว่า พระเยซูอาไม่ใช่ตำนาน แต่เป็นบุคคลจริงที่เกิดและกระทำสิ่งต่างๆ ในโลกแห่งความจริง ข้อ 7 การตายบนไม้กางเขนของพระเยซูอาถือเป็นข้อพิสูจน์ทางประวัติศาสตร์อีกข้อหนึ่งว่าพระองค์มีตัวตนจริง การตรึงกางเขนเป็นวิธีประหารชีวิตที่โรมันใช้กับนักโทษที่ถูกมองว่ามีความผิดร้ายแรงหรือเป็นภัยต่อรัฐ การที่บันทึกทางประวัติศาสตร์ทั้งในพระคัมภีร์และเอกสารโรมันเช่น ทาซิตุส และโจเซฟุส ระบุว่าพระเยซูอาถูกตรึงกางเขนโดยปอนติอุสเปลาตุส ยืนยันว่าพระองค์คืนมีตัวตนจริงและถูกประหารชีวิตโดยวิธีนี้
หลักฐานนี้มีความสำคัญเพราะการประหารชีวิตแบบตรึงกางเขนเป็นเรื่องที่จับต้องได้ทางประวัติศาสตร์และสอดคล้องกับกฎหมายโรมันในยุคนั้น การกล่าวถึงสถานที่ เหตุการณ์และบุคคลที่เกี่ยวข้องเช่น กาลิลี ปอนติอุสปิลาตุส และเยรูซาเล็มทำให้เรามีบริบทที่ชัดเจนว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจริง การตายของพระเยซูอาไม่ได้เพียงเป็นเรื่องทางศาสนาแต่เป็นเหตุการณ์ทางสังคม และการเมืองที่สามารถตรวจสอบได้ นอกจากนี้การตายบนไม้กางเขนยังมีผลกระทบต่อผู้ติดตามอย่างมหาศาล ผู้ที่เคยเห็นเหตุการณ์หรือได้ยินเรื่องราวต่างยืนยันถึงความจริงของเหตุการณ์นี้ แม้การพึงคืนพระชนจะเป็นเรื่องของความเชื่อ แต่การตายของพระเยซูอาบนไม้กางเขนเป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่ไม่อาจปฏิเสธ หลักฐานทางโบราณคดียังสนับสนุนการใช้ไม้กางเขน และวิธีประหารชีวิตของโรมันในยุคนั้นด้วย การค้นพบโครงกระดูกที่ถูกตรึงกางเขนในแคว้นยูเดีย และสภาพศพที่สอดคล้องกับบันทึกทางประวัติศาสตร์ทำให้เราเข้าใจว่าวิธีนี้เป็นเรื่องจริง และใช้ได้ผลจริง
นี่จึงเป็นข้อพิสูจน์ข้อที่ 7 ที่สำคัญว่าพระเยชูอาเป็นบุคคลจริง การตายของพระองค์บนไม้กางเขนเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริง และเป็นจุดเริ่มต้นของอิทธิพลทางศาสนา และสังคมที่ยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน ข้อ 8 การกล่าวถึงพระเยชูอาในแหล่งชาวยิวอื่นๆ เช่นทาวมุด เป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์ที่ยืนยันว่าพระองค์มีตัวตนจริง แม้ทาวมุดจะไม่ได้เขียนขึ้นเพื่อยกย่องพระเยชูอา แต่กลับมีการกล่าวถึงบุคคลที่ถูกประหารชีวิต เพราะก่อความวุ่นวาย หรือสอนสิ่งที่ขัดต่อแนวทางของผู้นำศาสนายิว ซึ่งนักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่าหมายถึงพระเยซูอา การกล่าวถึงนี้เกิดขึ้นจากมุมมองของชาวยิวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์ทำให้มีความเป็นกลางและน่าเชื่อถือทางประวัติศาสตร์ เทามุดยังแสดงให้เห็นถึงสภาพสังคมและการเมืองในยูเดียยุคศตวรรษที่หนึ่งซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลในพระคัมภีร์ และเอกสารโรมัน การมีข้อกล่าวถึงพระเยซูอา แม้สั้นๆ ก็ชี้ชัดว่าพระองค์เป็นบุคคลจริง และการกระทำของพระองค์ส่งผลกระทบต่อผู้คนรอบตัว การอ้างถึงการประหารชีวิตยังสนับสนุนหลักฐานจากคาซิทัส และโจเซฟุสทำให้เรามั่นใจว่าพระเยซูอาถูกตรึงกางเขนในความเป็นจริง นอกจากนี้การกล่าวถึงพระเยชูอาในเอกสารชาวยิวหลายฉบับ แสดงให้เห็นว่าพระองค์มีอิทธิพลต่อความคิดและความเชื่อของผู้คนจริง ๆ แม้ในกลุ่มที่ไม่เชื่อในคำสอนคริสต์ การปรากฏชื่อในแหล่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับคริสเตียนเป็นหลักฐานที่แข็งแรงว่า พระเยซูอาไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นเรื่องแต่ง การอ้างอิงนี้ยังช่วยให้เราเข้าใจว่าพระเยชูอาเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์หรือเรื่องเล่า และเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ เช่นการสอน การเทศนา และการประหารชีวิต มีรากฐานทางประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้
นี่จึงเป็นข้อพิสูจน์ข้อที่ 8 ว่าพระเยชูอาเป็นบุคคลจริง มีชีวิตอยู่ในยุคศตวรรษที่ 1 และส่งอิทธิพลต่อสังคมและผู้คนจริง ๆ ข้อ 9 หลักฐานทางโบราณคดีในแคว้นยูเดียและนาซาเรตถือเป็นอีกข้อพิสูจน์สำคัญว่าพระเยชูอามีตัวตนจริง การขุดค้นเมืองนาซาเรตและพื้นที่รอบๆ แสดงให้เห็นถึงสภาพความเป็นอยู่ วัฒนธรรม ประเพณี และโครงสร้างสังคมของยุคศตวรรษที่ 1 ซึ่งสอดคล้องกับเรื่องราวในพระคัมภีร์เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของพระเยชูอา การพบหลักฐานเกี่ยวกับบ้านเรือน ศาสนสถาน และสิ่งของเครื่องใช้ทำให้เราเข้าใจว่าพระองค์เติบโตขึ้นในสภาพแวดล้อมที่จับต้องได้ ไม่ใช่เรื่องแต่ง หลักฐานโบราณคดียังยืนยันถึงสถานที่สำคัญ เช่น กาลิลี เบธเลเฮม และเยรูซาเล็ม ซึ่งสอดคล้องกับเหตุการณ์สำคัญในชีวิตพระเยชูอา เช่นการเทศนา การไปธรรมศาลา การฟื้นฟูผู้ป่วย และแม้แต่เหตุการณ์การตรึงกางเขน สิ่งเหล่านี้ทำให้เรื่องราวของพระองค์มีรากฐานทางประวัติศาสตร์และสังคมที่ตรวจสอบได้อย่างชัดเจน ข้อ 10 ผลกระทบทางสังคมและวัฒนธรรม เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนทางอ้อมว่า พระเยซูอามีตัวตนจริง หากพระองค์ไม่เคยมีตัวตนจริงทำไมคำสอนและชีวิตของพระองค์จึงมีอิทธิพลต่อผู้คนหลายล้าน และเกิดศาสนาคริสต์ที่แพร่กระจายไปทั่วโลก การที่ผู้คนยึดมั่นในคำสอน การฟื้นฟูจิตใจ และการปฏิบัติตามหลักศาสนา ตลอดจนการเสียสละและการสร้างชุมชนคริสเตียนยุคแรก แสดงว่าพระเยซูอาเป็นบุคคลจริงที่สร้างแรงกระตุ้นทางจิตใจ และสังคมต่อผู้คนจริง ๆ ผลกระทบเหล่านี้ไม่ได้จำกัดเพียงด้านศาสนา แต่ยังแผ่ไปยังวัฒนธรรม ศิลปะ กฎหมาย จริยธรรม และความคิดทางสังคมอีกด้วย การที่คำสอนของพระองค์ยังมีอิทธิพลต่อโลกมาจนถึงปัจจุบัน เป็นหลักฐานชัดเจนว่าพระเยชูอาไม่ใช่ตำนาน แต่เป็นบุคคลที่เกิดขึ้นและทิ้งร่องรอยอันยาวนานต่อมนุษยชาติ เมื่อเราได้พิจารณาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี และผลกระทบทางสังคมทั้งหมดแล้ว จะเห็นชัดเจนว่าพระเยซูอาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่า แต่เป็นบุคคลจริงที่เกิดและดำรงชีวิตอยู่ในยุคศตวรรษที่ 1 จากเบธเลเฮมไปนาซาเรต การเทศนา การทำปาฏิหาริย์ การตรึงกางเขน และผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อผู้ติดตามและโลกในเวลาต่อมา ล้วนเป็นหลักฐานที่ชี้ชัดว่า พระองค์มีตัวตนจริง เรื่องราวของพระเยซูอาไม่ใช่เพียงความเชื่อ แต่ยังเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกจริง และสร้างอิทธิพลต่อสังคม วัฒนธรรม และจิตใจของผู้คนตลอดหลายพันปี การเข้าใจพระเยซูอาในมิติทั้งประวัติศาสตร์ และศาสนา ช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจนว่า โลกของเราถูกเปลี่ยนไปเพราะบุคคลหนึ่งที่มีชีวิตจริง และนี่คือเรื่องราวของพระเยซูอา บุคคลที่ทางโลกยังคงจดจำและศึกษาถึงทุกวันนี้